รู้ยัง มีผู้หญิงคนหนึ่ง เกิดในบ้านไม้เก่าๆ ไม่มีรองเท้าใส่ ไม่มีแม้แต่น้ำสะอาดดื่ม เธอเคยประสบเหตุสะเทือนใจในวัยเด็กที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล แต่วันนี้เธอคือหนึ่งในบุคคลทรงอิทธิพลที่สุดของโลก และผู้หญิงคนนั้นก็คือ โอปราห์ วินฟรีย์ โอปราห์ วินฟรีย์ เกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 1954 ที่รัฐมิสซิสซิปปี ประเทศสหรัฐอเมริกา พ่อแม่ของเธอแยกทางกันตั้งแต่เธอเกิด ทำให้เธอต้องไปอาศัยอยู่กับคุณยายในบ้านหลังเล็กๆ ไม่มีน้ำไม่มีไฟให้ใช้ โอปราห์อ่านหนังสือได้ตั้งแต่อายุเพียง 3 ขวบ และมักหนีไปอยู่ในโลกของตัวเองผ่านหน้าหนังสือ โอปราห์เคยเปิดใจว่าตอนเด็กๆ เธอเคยถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจโดยคนใกล้ตัว มันเป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเธอ จนเมื่อเธออายุ 14 ปี เธอได้หนีออกจากบ้าน และโชคไม่ดีเลยที่เธอต้องเสียลูกคนแรกไปหลังคลอด แต่แทนที่เธอจะจมอยู่กับความเจ็บปวด เธอเลือกที่จะลุกขึ้น และเดินหน้าต่อ และเชื่อมั่นว่าการศึกษาเท่านั้นที่จะพาเธอออกจากความทุกข์นี้ได้ โอปราห์ได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัย Tennessee State University สาขาวิทยุและโทรทัศน์ ตอนที่เธออายุ 17 ปี เธอเริ่มงานดีเจ และกลายเป็นผู้หญิงผิวสีคนแรกๆ ที่ได้เป็นผู้ประกาศข่าวในแนชวิลล์ โอปราห์นั้นเคยโดนไล่ออกจากงานผู้ประกาศข่าวช่อง WJZ-TV ที่เมืองบัลติมอร์ช่วงปี 1977 ตอนนั้นเธออายุประมาณ 23 ปี เป็นผู้ประกาศข่าวร่วมอยู่ในรายการข่าวช่วงเย็น แต่เธอถูกมองว่าใช้อารมณ์เยอะเกินไป ใส่ความรู้สึกส่วนตัวมากเกินไป ซึ่งในยุคนั้นนักข่าวผิวสีแทบไม่มีที่ยืนอยู่แล้ว พอมาเจอสไตล์โอปราห์ที่ชอบเล่าเรื่องให้เข้าถึงใจคน ดูเหมือนไม่เป็นกลางตามมาตรฐานข่าวยุคนั้น สุดท้ายเธอโดนสั่งปลดจากตำแหน่งผู้ประกาศข่าว แต่เรื่องมันพลิกผันแทนที่จะถอดจากสถานี เขาโยกโอปราห์ไปเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์ภาคเช้า แทนชื่อว่า People Are Talking ซึ่งโอปราห์ทำได้ดีเวอร์จนรายการดังและกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอได้เข้าสู่เส้นทางพิธีกรทอล์กโชว์เต็มตัว ในปี 1984 เธอได้เป็นพิธีกรรายการ AM Chicago ซึ่งตอนนั้นเรตติ้งต่ำเตี้ยติดดิน แต่เธอใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน โอปราใช้พลังใจและเสน่ห์เฉพาะตัว ดันเรตติ้งขึ้นอันดับหนึ่งแซงหน้ารายการดังในยุคนั้น ปี 1986 เธอเปิดตัว The Oprah Winfrey Show มันกลายเป็นรายการทอล์กโชว์ที่โด่งดังที่สุดในอเมริกา มีคนดูสูงสุดถึง 20 ล้านคนต่อวัน และดำเนินรายการยาวนานถึง 25 ปีเต็ม โอปราห์ไม่ใช่แค่พิธีกร แต่เธอยังเป็นนักแสดงหญิงผิวสีคนแรกที่ได้เข้าชิงออสการ์จากภาพยนตร์ The Color Purple และเป็นเจ้าของบริษัท Harpo Production ผลิตทั้งรายการทีวี ภาพยนตร์ และนิตยสารของตัวเอง นอกจากนี้ เธอยังเปิดโรงเรียนสำหรับเด็กผู้หญิงในแอฟริกาใต้ และสนับสนุนสิทธิสตรี สิทธิคนผิวสี และโครงการการกุศลอีกนับไม่ถ้วน โอปราห์ วินฟรีย์คือหนึ่งในผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก เคยถูกจัดอันดับโดยนิตยสารไทม์และฟอร์บหลายปีซ้อน เธอพิสูจน์ว่าไม่ว่าชีวิตจะเริ่มต้นจากจุดไหน ก็ไม่มีอะไรหยุดเราได้ ถ้าเราเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ และลุกขึ้นสู้อีกครั้ง โอปราเคยพูดไว้ว่า Turn your wound into wisdom จงเปลี่ยนบาดแผลในใจให้กลายเป็นปัญญา นี่แหละคือเรื่องจริงของผู้หญิงที่โลกต้องรู้จัก โอปราห์ วินฟรีย์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ยังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรู้ยังเล่าเรื่อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ